มาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีครับต้องบอกก่อนว่าน้องๆสาวไทยเรานั้นตอนก่อนที่จะแข่งขันในเกมนี้ครับยังครองอันดับที่ 4 ของตารางซึ่งโคจรมาเจอกับทีมชาติชิลีที่ชนะมา 1 เกมเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าแต้มน้อยกว่าไทยเราสาวไทยเราเนี่ยได้ 3 คะแนนครับส่วนชิลีนั้นได้ 2 คะแนนถือว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ยจะมีสิทธิ์การันตีผ่านเข้ารอบ 16 ทีมได้เลยและที่เหลือจะเชื่อครับก็กลายเป็นน้องๆสาวไทยเราที่สามารถเอาชนะทีมชาติชิลีได้ไปแบบเสร็จสรรพด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมโดยเฉพาะน้องเฟิร์นครับที่ตบเอาตบเอาทั้งเซต1และก็เซตที่ 2 จนชิลีเนี่ย defense บอลรับไม่ได้กันเลยถึงแม้ว่าจะตัวสูงกว่าแต่ก็ยังตามบล็อกสาวไทยเราไม่อยู่โดยเรามาไล่เรียงผู้เล่นตัวจริงกันก่อนครับเกมนี้เราก็ส่งน้องเฟิร์นเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับน้องทิพย์สุดาน้องกาญจนาน้องสุภาวดีณัฐาริกาและก็น้องเนยกนกพรตัวเซตก็ถือว่าเป็นชุดตัวหลักที่ได้ลงสนามทุกเกมนะครับและรูปเกมในเซตแรกครับเรียกได้ว่าสาวไทยเรามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยถึงแม้ว่าช่วงต้นเซตเนี่ยจะเป็นชิลีที่ดูเหมือนจะดูดีกว่าชิลีเนี่ยรูปร่างของเขาดีกว่าสาวไทยเราทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวเสาตำแหน่งหน้าบล็อก3คนเขาใช้หน้าบล็อก3คนเพื่อที่จะมาจับเกมรุกของไทยเราแต่ดูเหมือนจะจังหวะเนี่ยมันช้ากว่ากัน1ก้าวนะครับเราตีไปแล้วชิลีถึงจะเข้ามาบล็อกทันถึงแม้ว่าในช่วงของเซตแรกครับจะเป็นทีมชาติชิลีที่นำเราก่อน 3-4 คะแนนแต่ความไม่ยอมแพ้น้องๆก็เริ่มที่จะไล่จี้แล้วพอเราไล่จี้มาปั๊บผู้เล่นชิลีหลายคนเลยนะครับรู้สึกเหมือนจะรับแรงกดดันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่โดยเฉพาะจังหวะหัวเสาของน้องเฟิร์นครับที่เซตแรกมาแบบนางเอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตีหัวเสาซ้ายหรือขวาหรือว่า3เมตรกลางเนี่ยได้แต้มเกือบทุกครั้งไปโดยในเซตแรกนั้นผู้เล่นที่โดดเด่นก็คงหนีไม่พ้นน้องเฟิร์นเลยครับที่ทำไป8คะแนนจากการโจมตี7จากการเสิร์ฟ1นะครับแล้วกลายเป็นว่าพอน้องเฟิร์นมีความมั่นใจบวกกับชิลีบล็อกบอลไม่ได้เนี่ยประสบการณ์เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับเคยเล่นกับสาวไทยเราชุดใหญ่ก็ทำให้เราพลิกแซงในเซตแรก 25-22 คะแนนเป็นไปได้เกิดขึ้นจริงนะครับการชนะในเซตนี้เนี่ยมันก็เพิ่มความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยม 100% เลยแล้วกลับมาเล่นเซตที่2ก็ยิ่งทำให้ความฮึกเหิมมันเติมกำลังขึ้นไปอีกเซตที่1ครับน้องเฟิร์นเป็น top score และก็ยังมีน้องทิพย์สุดาที่ทำไป3คะแนนกับตำแหน่ง middle block และก็ยังมีน้องกาญจนาครับทำไปอีก3คะแนนน้องณัฐริกาบอลเดลอีก2คะแนนและก็น้องขวัญนภัสอีก1คะแนนกับตำแหน่งหัวเสาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโค้ชก็จะใช้น้องเฟิร์นในการโจมตีนะครับแต่จุดเด่นก็คือจะมีการสลับตำแหน่งกันแต้มต่อแต้มเลยนะครับแต้มนี้น้องเฟิร์นอยู่ฝั่งขวาอีกแต้มหนึ่งแต้มต่อมาเนี่ยน้องเฟิร์นอยู่ฝั่งซ้ายหรือว่าแต้มต่อมาก็จะมายืน3เมตรกลางเพื่อที่จะรอตีก็เลยทำให้เกมรับบอลหน้าเน็ตของชิลีเนี่ยตามไม่ทันนะครับตามไม่ทันจริงๆเหมือนจะหลงตัวผู้เล่นด้วยโดยเฉพาะจังหวะ defense บอลเนี่ยที่ defense ยังไงก็ไม่ขึ้นบวกกับสาวไทยเราเด็ดขาดนะครับส่วนในเซตที่2ครับเซตนี้ก็ อย่างที่ผมบอกไปครับความดุดันเนี่ยมันมาเต็มเปี่ยมบวกกับความฮึกเหิมและก็ความมั่นใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้น้องเฟิร์นเหมือนกับเซตแรกแต่เซตนี้เนี่ยกระจายแต้มกันมากขึ้นโดยรูปเกมการเล่นครับเราก็เล่นเหมือนเดิมนะแต่ฝั่งชิลีเนี่ย defense บอลขึ้นมาไม่ได้เขาใช้ความสูงไม่เป็นประโยชน์นะครับจังหวะที่เราตีหน้าบล็อกสวยๆก็มีเยอะมากแล้วบล็อกของชิลีเนี่ยขึ้นตามไม่ทันถ้ามองกันชัดๆเนี่ยพื้นฐานของเราดีกว่าเยอะมากรวมถึงสภาพร่างกายการเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ดูจะเร็วกว่า 91 ขึ้นนำมาตั้งแต่ช่วงต้นเซตเลยครับแล้วก็เหมือนเดิมน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศยังโชว์ความร้อนแรงโดดเด่นอย่างต่อเนื่องครับตียังไงชิลีเองก็รับไม่ทันเนื่องจากมีประสบการณ์มีความเก๋าเกมมีอะไรที่มากกว่าซึ่งในเซตที่2เนี่ยเราสามารถทำแต้มจากเกมรุกเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับถึงแม้ว่าเกมการบล็อกเนี่ยเราจะเป็นรองแต่ว่าเกมรุกที่เราทำได้เนี่ยมันก็ดีพอที่จะทำให้สาวไทยเราผงาดขึ้นมาพลิกนำชิลีได้ตั้งแต่ต้นเซตกลางเซตและก็ปลายเซตด้วยรูปเกมที่ชิลีนั้นสู้เราไม่ได้ถ้าเกิดใครได้ดูเกมนี้ก็ต้องชื่นชมแบบผมแน่นอนครับวันนี้น้องๆสาวไทยเราถือว่ามีความเด็ดขาดชิลีเนี่ยเล่นกับญี่ปุ่นเขาได้มา1เซตด้วยไม่รู้ว่าได้มายังไงนะครับอาจจะโดดเด่นกว่านี้อาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้แต่เจอสาวไทยเราดักหมดเลยพอ defense ดีกว่าปั๊บเนี่ยผู้เล่นของชิลีหลายคนก็ดูเหมือนจะไม่มีความมั่นใจนะครับการเคลื่อนที่แล้วเราก็สลับตำแหน่งกันเร็วนะครับสวิตช์ซ้ายขวาตีฉีกตลอดโดยเฉพาะแต้มที่มันแลนดี้กันเนี่ยเราจะได้แต้มส่วนใหญ่ซึ่งก็ทำให้โมเมนตัมในเกมเนี่ยมันมากตามขึ้นมาด้วยก็เลยเป็นสาวไทยเราครับในเซตที่2ที่ชนะไป 25-16 ดูสกอร์ก็รู้เลยครับคือมันขาดเยอะมากแล้วผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดของเซตที่2ครับก็ยังเป็นน้องเฟิร์นที่กดไปจุกๆ9คะแนนมากกว่าเซตแรกอีกต่างหากนะครับคือเซตนี้จากการโจมตีอย่างเดียวเลย9คะแนนครับอันดับ2ก็เป็นน้องกาญจนา4คะแนนอันดับ3ก็เป็นน้องขวัญนภัส3คะแนนแล้วก็อันดับ4น้องทิพย์สุดาอันดับ5เนี่ยก็เป็นน้องเนยกนกพรที่เซตแล้วได้แต้มต่อเนื่องกันเลยกับเซตที่3ครับเซตนี้ยิ่งต้องบอกว่าน้องๆสาวเรามีความฮึกเหิมและก็กระหายชัยชนะมากอย่าลืมว่าถ้าเกิดเราชนะในเกมนี้ได้ครับมันจะทำให้สาวเราเข้ารอบทันทีโดยก็ต้องไปตัดกับบัลแกเรียครับแต่ดูฟอร์มบัลแกเรียแล้วเนี่ยยิ่งแพ้ชิลีด้วยมาในเกมก่อนหน้านี้ชิลีสามารถเอาชนะมาได้3-2 เซตก็เลยน่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับอาจจะเป็นสาวไทยเราที่เหนือกว่าบัลแกเรียแล้วเซต3เนี่ยน้องๆก็ตั้งใจแบบทุกคนเลยถึงแม้ว่าเกมเราจะนำห่างแบบเท่าตัวก็ตามนะครับในสกอร์ยังไม่ถึง15แต้มเนี่ยสาวไทยเรานำไป12-5 คะแนนโดยรูปเกมการเล่นที่หลากหลายครับมารอบนี้เราหลากหลายมากขึ้นต่างจาก2เซตแรกที่เราจะใช้หัวเสาตีแบบหนักๆไว้ก่อนทั้งน้องเฟิร์นเอ่ยน้องกาญจนาหรือว่าน้องขวัญนภัสแต่ว่าในเซต3ครับก็มีบอลเร็วที่เพิ่มเข้ามาจากน้องณัฐาริกาบ้างน้องทิพย์สุดาบ้างก็เรียกว่า รอตะครุบอย่างเดียวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบอลเสิร์ฟเราก็ดีบอล defense เราก็ได้นะครับส่วนบอลเกมรุกเนี่ยก็ยิ่งเด็ดขาดถึงแม้ว่าฝั่งของชิลีจะพยายามจับบล็อกน้องเฟิร์นก็ตามครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่รอดนะครับคือบล็อกยังไงก็ตีฝ่าบล็อกตีทะลุบล็อกได้ที่มันพลิกไปกว่านั้นเนี่ยคือเราสามารถบล็อกเกมรุกของชิลีได้ด้วยทั้งที่เขาสูงกว่าเราเยอะเลยดูจากรูปร่างแต่ด้วยเรื่องของวิธีการเล่นด้วยเรื่องของความเคลื่อนไหวเนี่ยแน่นอนว่าสาวไทยเราเป็นต่อกว่าเยอะจริงๆนะครับถึงแม้ว่าชิลีเขาจะตัวใหญ่แต่การเคลื่อนไหวมันก็ช้าไปพอสมควรเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่สามารถซ้อมมือได้เป็นอย่างดีและได้ปลดปล่อยทีเด็ดออกมาแบบล้นหลามจริงๆนะครับทั้งลูกเสิร์ฟทั้งบอล defense ทั้งบอลหัวเสาทั้งบอลเร็วจนสุดท้ายครับในเซตที่3นี้สาวไทยเราก็ชนะไปแบบขาดๆซึ่งทำให้สกอร์รวมทั้งหมดเราชนะชิลีไป3-0 เซตก็น่าจะมีโอกาสสูงเลยที่จะผ่านเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายในรายการชิงแชมป์โลกเพราะเกมต่อไปน้องๆสาวไทยเราจะไปเจอกับทีมชาติบัลแกเรียซึ่งบัลแกเรียก็เพิ่งไปแพ้ชิลีมา3-2 เช่นเดียวกันแต่เราก็จะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับทำให้ตารางคะแนนตอนนี้น้องๆสาวไทยเราครับอยู่อันดับที่3ของตารางแข่งไป4เกมครับชนะไป2เกมเก็บไปทั้งหมด6คะแนนยังตามหลังญี่ปุ่นยังตามหลังบราซิลแต่ก็ได้ว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับในเกมนี้ผู้เล่นที่ทำแต้มสูงที่สุดของไทยเราก็เป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศที่กดแต้มไปยับเยินมากนะครับมากกว่า20แต้มและก็ยังมีน้องกาญจนามีน้องทิพย์สุดามีน้องขวัญนภัสมีน้องณัฐริการวมไปถึงน้องเนยกนกพรส่วนสถิติอื่นๆที่สาวเราชนะชิลีในเกมนี้แน่นอนว่าเป็นส่วนของเกมรุกแน่นอนที่เราสามารถทำได้มากกว่าฝั่งของชิลีและก็สิ่งที่น่าเหลือเชื่อเนี่ยเป็นเกมบล็อกนะครับที่เราทำได้มากกว่าชิลีและจังหวะการเสิร์ฟ ace เนี่ยเราเสิร์ฟ ace ได้เกือบ10ครั้งส่วนชิลีมีเพียงแค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นโดยยังรวมไปถึง skill ต่างๆในเกมนะครับเราก็มีการขุดบอลที่มากกว่ามีการ reception ที่เหนือกว่าและก็มีการเซตที่พริ้วไหวกว่าและผู้เล่นทำสกอร์สูงสุดของเกมนี้ทั้ง2ทีมก็เป็นฝั่งน้องเฟิร์นนะครับที่เป็น top score และก็เป็น the แบกจริงๆสำหรับเกมนี้3เมตรกลางหรือว่าบอลหัวเสาต้องจ่ายน้องเฟิร์นไม่จ่ายน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องรอติดตามครับกับเกมต่อไปในวันที่12สิงหาคมนี้สาวได้เราจะเจอกับทีมชาติบัลแกเรียในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน21ปีถ้าเกิดชนะก็จะผ่านเข้ารอบทันทีก็รอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย